เต้าหู้ขาวนะคะ แล้วก็เห็ดหอมแช่ เดี๋ยวเราก็จะหั่นนะคะ แล้วเราก็เอาไปทอด เต้าหู้ขาวค่ะ เราซื้อมาแล้วก็หั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอทอด แล้วก็เห็ดหอม แล้วก็มาแช่น้ำเหมือนกัน เต้าหู้ที่เราหั่นนะคะ เราก็เอาลงทอด พอให้แค่หอมๆค่ะ แล้วเราค่อยตักขึ้น ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพักไว้ค่ะ ก็เราก็เอียงจานหาอะไรรองไว้สักนิดนึงนะคะ น้ำมันจะได้เอียงลงมาค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้มน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมลงเลย นี่คือเห็ดหอมที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ พอแช่น้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาหั่นตามนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาต้ม นี่ค่ะ เราใส่น้ำไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ผักกับเต้าหู้ลงไปนะคะ เต้าหู้ที่เรารอค่ะ รอให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เครื่องปรุงที่เราจะใช้นะคะ มีซีอิ๊วขาวค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะที่เป็นเจ แล้วก็ซอสเห็ดหอม แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เลย โอเคค่ะ อ่า เดือดเรียบร้อยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว ทีนี้ก็จะเคี่ยวน้ำไว้สักนิดนึงนะคะ แล้วอย่าใส่พริกไทย เป็นอันเสร็จ เป็นการต้มกะหล่ำเจครั้งแรกค่ะ อร่อยค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย